วิกูชกกูแล้วกูเป็นใคร
ใช่ปะเนี่ยงูฉกจริงปะเนี่ย
ครับน้องเลือด
เนี่ยกูไม่กล้าจับว่ะ
เราซวยแล้วแหละ เพราะพี่คงต้องไล่เรา
จกได้ไหมครับนี่จะโดนจับไหมนี่
อู้ อู้ ทำดีๆหนูถนนมันลื่นหนู ถนนมันลื่นหนูเอาโค้งดีๆเอาใจเย็นใจเย็นค่อยๆไปค่อยๆไปโอเค เบรกหนักนิดนึงเบรกหนักไปนิดนึง สวย สวยเหินหยะสวย สวย สวยหนูเอาออกออกหนูเอา เฮ้ยเฟี้ยวเฟี้ยว เทคเดียวผ่านเฟี้ยว แล้วกูไม่มีเป้า กูไม่มีเป้า
รถบินไม่ได้ ไม่ใช่เครื่องบินนะ ไปแล้วโว้ย
จะขึ้นเอ้า
เอาเหิน
เอ๋เขาได้หนีพ้นเขาได้หนีพ้นแล้วแหละเออ ว้า จับเขาไม่ได้ซะแล้ว
เอา
โดนใบนะโดนใบหมดเลยโดนใบหมดเลย โอ๊ย สวยตามแข่งไว้5 วิ
มาเพื่อน
ไปหนึ่งไป ทางหนึ่งทางหนึ่งทางหนึ่ง
ไปขอโดน
หมด เฮ้ย เฮ้ยเฮีย โอ้
ปลดเข็มขัดแล้วค่ะ
ไม่เล่นแล้วทำเฮียอะไรไม่เล่นแล้วทำเฮียอะไรหนุ่ม เออเฮีย
พี่
เรามาเจอกันอีกแล้ว
มาแก้กันเนี้ย เฮ้ยตึง
งานแก้งานแก้
เนี่ยอ่ะเออ
ตรงที่น้องอยู่อะค่ะมันเป็นน้ำทะเลแบบน้ำทะเลกว้างเลยค่ะพี่
ใช่เหรอ
ใช่ใช่นี่พี่เดินมาดูครับเดินมาดู
สัตว์เกือบเปลี่ยนที่
นี่ตรงนี้ครับตรงนี้ แหล่งน้ำที่แบบใหญ่เลยครับ
ใช่เหรอ
นี่ครับนี่นั่นโอ้ มีเห็ดส้มด้วยสามารถกินน้ำได้เก็บ
เออไอ้เหี้ยนี้ดูแบบปลอดโปร่งว่ะ
เออทำว่านี้ดีกว่าไหมครับ
เออปลอดโปร่ง
มันดูแบบ
เฮ้ยไอ้เหี้ยปลอดโปร่งกับมึงอ่ะมันจระเข้ตัวอย่างควายเลย เหี้ยเอ้ยไอ้ทองไอ้เวน มึงเอามาเลย ยิง ไอ้ทองมันวิ่งไปแล้วไอ้ทองยิงมัน
เอามาจริง
เออ เฮ้ยพี่ว่าน่ากลัวไหวทองไปดีกว่า
โดนครับพี่โดน
ไม่พี่ว่าเราจะตายแล้วเกิดไก่ในทอง
ทองว่าไปกันดีกว่า
ต้องถอยแหละไอ้ทองตัวแม่งจะมันเอ็กเลยแวน
เขาว่าตายยากเลย
ไม่มีอะไรตายยากหรอก
ถูกวิ่งกูชกกู กูเป็นใคร
ใช่ปะเนี่ยหมูฉกจริงปะเนี่ย
ครับน้องเลือดลดอย่างไว ทุกอย่างเกิดขึ้นไวมากกูได้เสียง
พี่มานี่มานี่ผมมีที่ถอนพิษอยู่นิดนึง
เร็วๆ
พี่
ทำไง
เหมือนเดิม
โอเค
แปะตรงที่มันติดพิษอะ
ขาขวากู
อยู่ด้วยเหรอ
เฮ้ยผมแก้ได้นี่ แก้ฟรี เกิดมาได้
แต่ละ ไป
หมดพี่ตายหมด หน้าหมดทุกทีมาเลย
Nice.
เดี๋ยวเลือด
ผมก็บอกว่ามันก็ไม่ได้ถูกต้องนะครับมันก็ไม่ได้ถูกต้องนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าน้องก็ทำไม่ถูกอุ้ยเฮีย เฮียกูไม่กล้าจับว่ะ แม่แล้วเกาะไปกูเนี่ยเมื่อไหร่เนี่ย เฮ้ยจับดี เปพี่จบเลย ผมไม่รู้จะฉีดตรงไหนดิผมว่าฉีดแล้วเดี๋ยวแม่งไปโดนรูที่อะไรมันออกมาทั้งรังไส้เลย ปัญหาคือมันมาจากตรงไหนก่อน ดีแล้วดีแล้วเอากูเพิ่มเอาแม็กซ์สุดแล้ว นี่แหละ ไม่ต้องเอาดังมากหรอกเอาแค่นี้แหละพอแล้ว อย่าฟังเสียงดังไม่ดีกับหูน้อง ใต้คีย์บอร์ดของจริงเลยใต้คีย์บอร์ดของจริงใต้คีย์บอร์ดของจริงใต้คีย์บอร์ดของจริงเลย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  ก็ออกมาดิไอ้เหี้ยออกมาดิออกมาเกาะแบบเกาะตรงหน้ากูอะแบบเหมือนเป็นรอยสักแมงสาบอะออกมาดิก็ออกมาเกาะกูดิไอ้เหี้ยกูกลัวมั้ง ยกกูดิมันไม่มีครับน้องมาหลอกครับ ไม่มีครับ <coughs> อย่ามาหลอกครับ ไม่มีครับ
ไอเซ่ ไอเซ่นั่งรถไปด้วย
อะไรเสียตาใต้คิ้วเอ้ยใช่เหรอ
บ้านอยู่ไหน
ไอ้เหี้ย จริง ช่วยหน่อย เฮ้ยเดี๋ยวมันวิ่งเดี๋ยวมันวิ่ง
เอ้าแล้วจะเอามันออกมา
นี่ มันอยู่ใต้นี้
แล้วเขี่ยไว้ให้เอาออกมาไง
ค่อยๆแง้มแล้วก็ปัก